สวัสดีครับ เช้าวันนี้นะฮะ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมมาทำธุระที่บ้านโนนสมบูรณ์นะฮะ วันนี้เราใส่บาตรกันอยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์นะครับใส่บาตรร่วมกันครับผมรับศีลพรร่วมกันนะครับสาธุ ยังไม่ปิดเทอม ยังไม่เปิดเทอมมาลูก สวัสดีครับยาย สวัสดีครับแม่ครับ เช้าวันนี้นะฮะ ก็คงเช่นเคยนะครับ เสียงนกร้อง เสียงไก่ขัน ยามเช้านะฮะ ทุกหมู่บ้าน เมื่อมีการใส่บาตรเช้าตรู่แบบนี้ บ้านโนนสมบูรณ์เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ กันพอสมควรเลยนะฮะ วิถีชาวบ้านอยู่แบบเรียบง่ายนะฮะ ด้านหน้าจะมีอีกหนึ่งท่านนะครับที่รอการใส่บาตร ใส่บาตรร่วมกันนะครับ สาธุ สวัสดีครับแม่ครับ
จ้า
อายุมั่นขวัญยืนนะครับแม่
อยู่ไสก็
ผมอยู่ผมอยู่กุดลมครับ
โอ้
<laughs> วันนี้มีสองท่านเลยแหละฮะที่ เข็นรถ <laughs> คุณพ่อก็อยู่บ้านโนนสมบูรณ์เหรอฮะ
ครับผม
อยู่ที่นี่ ผมมาทุกครั้งก็จะมี
นี่
หลานชาย <laughs> แต่ต้น
เอ๊ะ ครั้งหนึ่งคือเจอกัน แม่นบ่
เจอกันบ่อยครับเจอกันบ่อย <laughs> ครับ
ที่ที่ถ่ายภาพ
ล่าสุดก็ที่ ทำคลิป งานปริวาสกรรมอยู่ที่บ้านนี่ไงฮะบ้านสัมพันธ์ ใส่บาตรร่วมกันนะครับ รับศีลพรร่วมกันครับผม สาธุ สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีครับ <laughs>
ไม่ได้มาแต่เช้านะ
ครับผม <laughs> สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สบายดีค่ะ
คนไทยนะฮะ อัธยาศัยเป็นเลิศ สยามเมืองยิ้มฮะ คือประเทศไทยของเรา ใส่บาตรร่วมกันนะครับ รับศีลรับพรร่วมกันครับผม สาธุ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ใส่บาตรตอนเช้าสดชื่นครับผม
อยู่ไสบุเนี่ย
อยู่กุฎลมครับ หมู่บ้านนี้บางท่านก็รู้จักผมนะฮะ บางคนก็ไม่รู้จัก ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ สยามเมืองยิ้ม ประเทศไทย เรายิ้มหากันเข้าไว้ เพราะคนไทยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเลิศครับผม ด้านหน้าจะมีอีก ห้าหกท่านนะฮะ ที่รอการใส่บาตร ผมมาใส่ที่นี่อยู่ สองสาม ครั้งนะฮะ พ่อครับ หมู่บ้านนี้จะมีพระสองสายใช่ไหมฮะ เท่าที่เห็น โนนสมบูรณ์เนี่ยสองสายนะพ่อเนาะ อ๋อ อันนี้หมู่อะไรฮะเนี่ย หมู่สี่ เดี๋ยวฝั่งด้านนู้นหมู่อะไรฮะ หมู่สิบสอง อ๋อ มีทั้งหมดสองสายนะครับ หมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ใส่บาตรร่วมกันนะครับ ข่าวร้อนๆยังมีให้เห็นนะฮะ เช้าตรู่ แบบนี้ รับศีลพรร่วมกันนะครับ สาธุ สวัสดีครับยาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ สงกรานต์ไปซิ่งไหนกันครับ สงกรานต์
แถวนี้แหละ
แถวนี้
มีแต่คนชรา
มีแต่คน มีแต่คน
ฉลาด
ครับผม
มีแต่คน
สาวครับ สาวครับ กำลังสาวฮะ แต่เหลือมากเหลือน้อย ไปก่อนนะครับ
ผู้สาวซ้ำน้อยรุ่นนี้น่ะ
ผู้สาวซ้ำน้อย ชาวบ้านยามเช้าก็ทักทายกันไปนะครับ ชีวิตที่สดใสวันนี้ท้องฟ้าก็ ยังไม่เห็นพระอาทิตย์พ้นขอบฟ้าเลยนะครับ จะเช้าไปนะฮะ อ้าวเห็นแล้วฮะ พระอาทิตย์ จะมีรถด้านหลังมานะครับ ใส่บาตรร่วมกันนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ใส่บาตรร่วมกันครับผม รับศีลรับพรร่วมกันนะครับ สาธุ สวัสดีครับ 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 ขอบคุณมากครับยายครับ สวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับยาย พระอาทิตย์นะฮะ ผมขออนุญาตซูมให้ดูนะฮะ ยามเช้าวันนี้ช่างงดงามเหลือเกิน เปิดเทอมเมื่อไหร่ลูก เดือนหน้าฮะ ที่ทำการกำนันหมู่สี่นะฮะ ผมได้ถึงประตูหน้าวัดสิงห์ทองแล้วนะครับ พระยังคงมุ่งหน้าต่อไปเข้าวัดนะครับ ผมขออนุญาตฮะสิ้นสุดการถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม สวัสดีครับ สาธุ สาธุ สาธุ